วันนี้พิชชี่จะพาทุกคนมา ร้านบักมังกรนะคะ พิชชี่จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในร้านกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนอกร้าน นี่เมนูแนะนำค่ะหมูเยอรมันเด็ดมากพี่มังกรตัวจริงด้วยทุกคนหัวหยิกมากเลยค่ะ
เจอ ตัวจริง
<laughs> มองจากในร้านวิวบรรยากาศด้านนอกสวยมากค่ะ เห็นริมฝั่งโขงด้วย นี่คือบรรยากาศโซนด้านในสุดของร้านค่ะทุกคน น่ารักไหมคะ ถ่ายรูปสวยด้วยนะ หรือถ้าชอบส่วนตัวก็เข้ามานั่งในร้านแอร์ฉ่ำๆ นี่อาหารมาเสิร์ฟแล้ว ไก่ผัดเม็ดมะม่วง น่าทานมากเลยค่ะ ว้าว ต้มยำกุ้งหม้อไฟ กุ้งตัวใหญ่กับแขนพิชชี่อีก เมนูยำทะเล รสชาติจัดจ้านมาก พี่ชี่ยังกินเผ็ดไม่ได้แต่อยากให้พี่ๆมาลองกันนะคะ อยากจะบอกว่าหมูกรอบที่นี่เป็นหมูกรอบที่จริงใจมาก กรอบและชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ มีดนตรีสด folk song ให้ฟังทุกวันด้วยนะคะ บรรยากาศดี ดนตรีเพราะอาหารอร่อย บอกได้เลยว่าต้องแวะมาที่ร้านอาหารบักมังกรเท่านั้นนะคะ พิชชี่ขอแนะนำยำส้มโอโบราณ ยำปลาหมึกทอดกระเทียม และปลากระพง ทอดน้ำเป็นเมนู
ปลา
signature ของทางร้านนะคะ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีอาหารยุโรปสเต็กและของทานเล่น และยังมีเมนูอีกหลากหลายมากันเยอะๆนะคะ เปิดทุกวันพบกันที่ร้านบักมังกรค่ะ